นักรบดำ ตอนที่หนึ่ง สวัสดีครับท่านผู้ฟัง และพี่น้องอดีตทหารพรานจู่โจมชค513ค่ายปักธงชัยทุกท่าน ผมอาสาสมัครทหารพรานนนท์นาวิน เป็นนักเรียนทหารพรานจู่โจมชค513ค่ายปักธงชัย รุ่นที่ 25/25 เมื่อฝึกจบจากส่วนการฝึกและศึกษา ผมถูกบรรจุลงในส่วนกำลังรบของชค513ค่ายปักธงชัย โดยได้สังกัดกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ 958 นามเรียกขานว่าอินทรีเหิน จากนั้น ผมถูกส่งไปปฏิบัติภารกิจปราบปรามกวาดล้างผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ ในยุทธการยุทธชัย 3 ที่อำเภอคอนบุรีอำเภอเสิงสางจังหวัดนครราชสีมา ผมใช้ชีวิตกินนอนเสี่ยงเป็นเสี่ยงตาย ในป่าอำเภอคอนบุรีและอำเภอเสิงสาง จังหวัดนครราชสีมา อยู่ราว3 เดือนเต็ม จึงมีคำสั่งจากหน่วยเหนือให้เคลื่อนกำลังไปปราบปรามกวาดล้างผู้มีอิทธิพล ในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ซึ่งที่นั่น มีมากมายหลากหลายเรื่องราวและเหตุการณ์ซึ่งผมจะพยายามเล่าในส่วนที่พอจะเล่าได้ ในส่วนที่ไม่สามารถเล่าได้ ผมก็จะขอเก็บไว้เป็นความลับต่อไป ส่วนตัวตนของบุคคลในเหตุการณ์ครั้งนั้นผมจะขอใช้นามแฝงทั้งหมด เพื่อป้องกันปัญหาทั้งหลายทั้งปวงที่อาจติดตามมาในภายหลัง ถ้าหากท่านผู้ฟังพร้อมแล้ว ผมจะพาท่านย้อนลัดตัดตอนไปที่ค่ายทหารพรานปักธงชัย ในปี 2526 พวกเราทุกคนจงฟัง กองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ 958 ของพวกเรา ได้รับคำสั่งเร่งด่วนให้ออกปฏิบัติงานชายแดนด้านจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ขอให้พวกเราทุกคนเตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อม กำลังพลใหม่ให้ยกเลิกคำสั่งลา เราจะออกเดินทางในวันพรุ่งนี้เช้า ขอให้ทุกคนเตรียมอาวุธยุทโธปกรณ์ให้พร้อม จ่าสิบเอกสิงห์ยอดดอยผู้บังคับกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ 958 พูดสั้นๆห้วนๆแล้วหันหลังให้กับพวกเราเพื่อไปเตรียมอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆในฐานะผู้บังคับบัญชา รุ่งเช้าเวลา 8 นาฬิกาของวันที่ 2 มกราคม 2526 หลังจากที่พวกเรากินข้าวปลาอาหารเสร็จเรียบร้อย หัวหน้าตอน ก็เรียกแถวรวมพลอีกครั้งเพื่อตรวจความพร้อมเบื้องต้นของกำลังพล ผู้บังคับกองร้อยและรองผู้บังคับกองร้อย เดินเข้ามาสำรวจตรวจตาจนเป็นที่พอใจแล้วจึงบอกให้พวกเรา นำกำลังพลเคลื่อนที่ไปสมทบกับกำลังพลทหารพรานอีก5กองร้อย ซึ่งรออยู่ที่ด้านหน้าของส่วนกำลังรบ เมื่อพวกเราไปถึงสนามหญ้าหน้าส่วนกำลังรบผมพบว่ามีกำลังพลจากกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ 965 กองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ 941 กองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ 966 กองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ 960 กองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ 949 มารออยู่ก่อนแล้ว ซึ่งก่อนออกไปรบในครั้งนั้นเท่าที่จำได้ ท่านผู้บัญชาการค่ายปักธงชัยพันเอกพิเศษวันชัยอัมพุนันท์ยศของท่านในขณะนั้นนะครับ ได้ทำพิธีกรรมอย่างใหญ่โต โดยนิมนต์พระเกจิอาจารย์มาทำพิธีรดน้ำมนต์ให้กับกำลังพลทหารพรานเพื่อความเป็นสิริมงคล ก่อนออกเดินทางเพื่อไปรบในครั้งนั้น ที่สำคัญนะครับได้มีการดื่มน้ำสาบานร่วมกัน มันเป็นพิธีกรรมที่ศักดิ์สิทธิ์และใช้ได้ดีทีเดียว หลังจากพิธีกรรมรดน้ำมนต์และดื่มน้ำสาบานร่วมกันผ่านพ้นไปคณะนายทหารชั้นผู้ใหญ่ ก็เดินลงจากแท่นพิธีมาถามไถ่ความพร้อม ถึงการรบในครั้งนี้ เวลา 9 นาฬิกา เมื่อกำลังพลทุกกองร้อยพร้อมขบวนรถยนต์ของกองกำลังทหารพรานจู่โจมชค513ค่ายปักธงชัย ก็เคลื่อนออกจากส่วนกำลังรบ พอรถวิ่งมาถึงบริเวณอนุสาวรีย์วีรชนทหารพรานหรือที่พวกเราเรียกว่าอนุสาวรีย์จ่าดำ มีเสียงปืนขนาด 11 มม.ดังกึกก้องขึ้นมา 9 นัดซ้อน จากการยิงของท่านพันโทสมชายวิษณุวงศ์หรือเสสมชาย หัวหน้าหน่วยเฉพาะกิจพรานดง ซึ่งการยิงในครั้งนั้นเป็นการยิงเอาฤกษ์เอาชัยหรือยิงเบิกฟ้า ก่อนออกเดินทาง เมื่อเสียงปืนเงียบลงพลขับก็เร่งเครื่องยนต์พารถออกจากบริเวณค่ายปักธงชัย พอถึงสามแยกหน้าค่ายปักธงชัย ซึ่งมีถนนสาย 304 ตัดผ่าน พลขับก็หักพวงมาลัยรถเลี้ยวไปทางด้านขวามือ โดยมุ่งหน้าไปที่อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีในอดีตหรือว่าจังหวัดสระแก้วในปัจจุบัน กำลังพลทหารพรานทุกคนส่งเสียงตะโกนร้องเพลงมาทหารพรานปลุกใจดังกระหึ่มอยู่ตลอดเวลา ดังจนผู้คนชาวบ้านที่อาศัยอยู่สองฝากฝั่งของถนนต้องหันหน้ามามอง เมื่อชาวบ้านเหล่านั้นรู้ว่าพวกเราทหารพราน กำลังเดินทางไปปกป้องผืนแผ่นดินไทย ต่างยกมือโบกไปมาเพื่อทักทาย โชคดีนะทหารพราน ขอให้ทุกคนโชคดี คำอวยพรที่หลุดออกมาจากปากของชาวบ้านเหล่านั้น มันทำให้น้ำตาของผมไหลซึมออกมาได้เช่นกันเพราะว่า ชาวบ้านเหล่านั้นไม่ใช่พ่อไม่ใช่แม่ไม่ใช่ญาติพี่น้อง แต่พวกเขาเหล่านั้นมีความห่วงหาอาลัยอาวรณ์พวกเราทหารพรานเสมอ ในสมัยนั้นยุคนั้นผู้คนในละแวกอำเภอปักธงชัยและอำเภอใกล้เคียงต่างรู้จักทหารพรานจู่โจมชค513ค่ายปักธงชัยเป็นอย่างดี พวกเขามีความรักความผูกพันต่อพวกเราทหารพรานเสมอ ในเวลาใดที่พวกเราว่างเว้นจากภารกิจการสู้รบ หน่วยเหนือมักจัดให้ชาวบ้านกับทหารพรานแข่งกีฬาสีเพื่อเชื่อมความสามัคคีต่อกัน จนมีความไว้เนื้อเชื่อใจมีข่าวคราวความเคลื่อนไหวใดๆของฝ่ายตรงข้าม ชาวบ้านจึงนำมาบอกมาเล่าทำให้พวกเราทหารพรานมีข้อมูลในการปฏิบัติการและประสบผลสำเร็จในทุกครั้ง ขบวนรถยนต์บรรทุกกำลังพลไม่ต่ำกว่า 20 คัน เริ่มพาพวกเราไต่ขึ้นภูเขาสูง เมื่อวิ่งเข้าสู่เขตอำเภอวังน้ำเขียวผ่านตลาดกม.ที่ 79 ซึ่งเป็นศูนย์กลางสินค้าทางการเกษตรของชาวบ้านในแถบนั้น ขบวนรถยนต์ของทางราชการทหารพรานยังคงวิ่งด้วยความเร็วที่สม่ำเสมอ วิ่งไปตามเส้นทางที่สลับซับซ้อนและคดโค้งไปมาประมาณ1 ชั่วโมงเศษ ขบวนรถของเดนตายจากค่ายทหารพรานปักธงชัยก็ไต่ลงจากสันเขา ผมมองดูเส้นทางที่คดเคี้ยวเลี้ยวรถไปมาของถนนแล้ว ผมมีความรู้สึกว่า ถนนเส้นนี้เป็นถนนที่นับได้ว่าโหดและหินพอสมควร สองข้างทางเป็นป่าดงดิบรกทึบ ผมมองจากจุดสูงสุดของถนนบนภูเขาลงไปที่หุบเหวพบว่า ด้านล่างของหุบเหวยังเป็นป่าทึบที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยต้นไม้นานาพันธุ์ มีน่าล่ะครับท่านผู้ฟัง ในป่าดงดิบแห่งนี้จึงมีพวกผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ซ่องสุมกำลังอยู่มากมาย ในยุคสมัยเมื่อ 40 กว่าปีที่แล้ว พวกผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์มันมีมากจริงๆครับท่านผู้ฟัง จะมีพี่น้องคนไทยสักกี่คนที่รู้ว่าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ซึ่งมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายและสวยงามจะเคยเป็นดงของผู้ก่อการร้ายมาก่อน รถยนต์ค่อยๆพาพวกเราไต่ลงจากภูเขาสูงมาได้สักพัก ก็เจอป่าดงดิบของอุทยานแห่งชาติทับลาน ซึ่งเป็นป่าผืนเดียวกันที่ติดกับอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ จะแตกต่างกันก็เพียงอุทยานแห่งชาติทับลานนั้นเป็นพื้นที่ราบในหุบเขา ในป่าพื้นที่ราบแห่งนั้นมีต้นลานขึ้นอยู่อย่างมากมาย คงด้วยเหตุผลนี้ทางราชการจึงตั้งชื่อให้ว่าป่าทับลาน รถยนต์พาพวกเราวิ่งได้อีกประมาณ5 กิโลเมตรจึงไต่ขึ้นเขาอีกครั้ง พอถึงเนินเขาด้านขวามือมีอนุสาวรีย์วีรชนทหารพรานเขากิ่ว ยืนเด่นเป็นสง่าอยู่อย่างน่าเกรงขาม บริเวณดังกล่าวนั้นเขาเรียกว่าค่ายทหารพรานเขากิ่ว ซึ่งเป็นค่ายทหารพรานของกองทัพภาคที่1เมื่อมีเหตุการณ์ร้ายแรงเกิดขึ้นตามแนวชายแดนไทยในความรับผิดชอบของกองทัพภาคที่1ก็มักใช้กองกำลังทหารพรานเหล่านี้ไปแก้ไขสถานการณ์ ถามว่าทำไมทางราชการจึงมักใช้กำลังพลทหารพรานเข้าไปตามแนวชายแดนในทุกครั้งที่มีปัญหา ในความคิดส่วนตัวของผมแล้วคิดว่ากำลังพลทหารพรานเป็นกำลังพลที่ มีความคล่องตัวสูง สามารถเคลื่อนย้ายกำลังได้ในทันที และค่าใช้จ่ายในการออกปฏิบัติงานก็ไม่มากไม่เหมือนกับกองกำลังทหารหลัก ของกองทัพบก หน่วยอื่นๆกว่าจะเคลื่อนย้ายต้องรอเวลารอคำสั่งรองบประมาณรอวางแผนจึงทำให้มีปัญหามากมายสารพัดสุดท้ายกำลังพลทหารพรานนี่แหละครับ เป็นทางเลือกที่ดีที่สุดพอๆกับเป๊ปซี่ รถยนต์โดยสารของกองทัพบกพาพวกเราวิ่งมาถึงอำเภอกบินทร์บุรีประมาณบ่ายโมงกว่าๆเมื่อถึงสี่แยกไฟแดงโชเฟอร์ก็หักพวงมาลัยรถเลี้ยวขวาอีกครั้งเพื่อมุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพมหานคร แต่พอเลี้ยวขวามาได้ประมาณสัก500 เมตรโชเฟอร์ผู้ใจดีก็ชะลอความเร็วของรถลง และจอดสนิท เหมือนกับรู้ว่าพวกเราทหารพรานปวดฉี่ พอรถจอดสนิทปัญหาก็เกิดขึ้นทันทีเมื่อกำลังพลส่วนใหญ่เปิดประตูหน้ารถและประตูหลังรถออก เพื่อลงไปปลดทุกข์ที่อัดอั้นมานาน ไก่ย่างครับไก่ย่างไก่ย่างค่ะไก่ย่างน้ำค่ะน้ำโอเลี้ยงครับโอเลี้ยงชาดำเย็นจ้าชาดำเย็นชาดำเย็นจ้าหมากฝรั่งยาหม่องยาดมยาลมครับพ่อค้าแม่ค้าวิ่งมามากมายหลายคนจนฝุ่นตลบอบอวนเมื่อมาถึงรถของพวกเราทหารพราน ก็ส่งเสียงร้องตะโกนขายของดังลั่นจนแสบแก้วหูไอ้ผมก็รู้สึกหิวเหมือนกันแต่ผมไม่มีเงินพอที่จะซื้ออาหารที่บรรดาพ่อค้าแม่ค้าเหล่านั้นนำมาขาย เพราะเงินเดือนผมยังไม่ออกครับถึงจะออกก็คงไม่เหลือพอที่จะ จ่ายเป็นค่าอาหารได้หรอกก็เพราะเงินเดือนทหารพรานในสมัยนั้นมันเพียง 1,435 บาทเท่านั้น ผมจะบ้าตายครับท่านผู้ฟังไปรบรุกบุกบั่นประจันบานปกป้องประเทศชาติเงินเดือน 1,435 บาทคิดถึงตอนนั้นแล้วผมรู้สึกสงสารตัวเองเป็นอย่างมาก พอเงินเดือนออกมาหักค่าโน่นค่านี่หมดแล้วไอ้คนที่มีเงินในวันนั้นก็พอมีอยู่บ้างและมันก็ควักออกมาซื้อแล้วก็แบ่งพรรคพวกเพื่อนฝูงให้ได้กินกันทุกคน น้ำใจของเพื่อนผมคนนี้นับว่าใช้ได้ทีเดียว มันชื่อ นครบ้านสูงเนิน เป็นชาวอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานั่นเอง นครเป็นคนรูปร่างสูงโปร่งผิวค่อนข้างขาวหน้าตาของมันนับว่าหล่อเหลาเอาการพอใช้ ผมมองดูรูปร่างหน้าตาของนครแล้วมันไม่น่าที่จะมาเป็นทหารพรานเลย ผมเคยถามมันว่าคิดอย่างไร จึงได้มาสมัครเป็นทหารพราน นครบอกกับผมว่า ตัวของมันชอบใช้ชีวิตการต่อสู้มาตั้งแต่เด็ก เมื่อเห็นทางราชการเปิดรับสมัครอาสาสมัครทหารพรานมันก็เลยมาลองดู จะได้รู้รสชาติของชีวิตเหมือนลูกผู้ชายคนอื่นๆหลังจากที่พวกเราทุกคนปลดทุกข์และซื้อข้าวปลาอาหารไว้กินกลางทางเสร็จเรียบร้อยแล้ว พวกเราก็ออกเดินทางต่อ โดยมีรถของท่านหัวหน้าหน่วยเฉพาะกิจพรานดงพันโทสมชายวิษณุวงศ์ วิ่งนำหน้า อันที่จริงแล้วพวกเราทหารพรานในค่ายปักธงชัยเรียกพันโทสมชายวิษณุวงศ์ว่าเสสมชาย ในสมัยนั้นค่ายปักธงชัยจะมีเสที่มีชื่อเสียงเพียงพอที่กำลังพลทหารพรานจะรู้จักอยู่ 2-3 นายเท่านั้น ก็คือเสสมชายและเสสาธร หรือท่านพันโทสาธรสุวรรณศรี ยศของท่านในขณะนั้น เสสาธรท่านเป็นหัวหน้าหน่วยเฉพาะกิจพรานทมิฬถามว่า ในช่วงนั้นท่าน ไปปฏิบัติงานในพื้นที่ใด ไปกับหน่วยเฉพาะกิจพรานดงหรือไม่ ท่านไปครับเสสองเสเดินทางไปพร้อมกันแต่ไปรถคนละคัน ท่านผู้ฟังบางท่านอาจจะงง มันพูดยังไงของมันวะไปด้วยกันแต่ไปรถคนละคัน คืออย่างนี้ครับท่านผู้ฟัง ในปี 2526 กองทัพภาคที่ 4 ได้เปิดยุทธการใต้ร่มเย็นครั้งที่ 15 ขึ้นมา ยุทธการใต้ร่มเย็นเป็นยุทธการที่นำความผาสุกมาสู่พี่น้องชาวภาคใต้โดยเฉพาะ การเปิดศึกปราบปรามกวาดล้างผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ในครั้งนั้น กองทัพภาคที่ 4 มีความจำเป็นที่จะต้อง ใช้กำลังพลทหารพรานจู่โจมจากค่ายปักธงชัยเข้าร่วมปฏิบัติการด้วย จึงขอกำลังสนับสนุนไปที่หัวหน้าชุดควบคุมและประสานงานโครงการ 513 ค่ายปักธงชัย ท่านพันเอกวันชัยอัมพุนันท์หรือนายโป้ของพวกเรานั่นเอง เมื่อท่านอนุมัติตามคำขอพวกเราจึงมีโอกาสเดินทางไปที่ภาคใต้ ตามคำร้องขอแต่การเดินทางไปในครั้งนั้นค่ายปักธงชัยแบ่งกำลังออกเป็นสองส่วน ส่วนที่หนึ่งคือหน่วยเฉพาะกิจพรานดง มีกำลังพล6กองร้อยทหารพรานจู่โจม ส่วนที่สองคือหน่วยเฉพาะกิจพรานทมิฬ มีกำลังพลทหารพรานจู่โจมจำนวน6กองร้อย การเดินทางไปในครั้งนั้นหน่วยเฉพาะกิจทั้งสองหน่วยไปแยกทางกันที่หาดวนกรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โดยหน่วยเฉพาะกิจพรานดงตั้งศูนย์บัญชาการอยู่ที่หาดวนกร จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ส่วนหน่วยเฉพาะกิจพรานทมิน ได้เดินทางต่อไปที่ชายแดนด้านจังหวัดชุมพรและจังหวัดสุราษฎร์ธานีตามคำสั่งของหน่วยเหนือ ขบวนรถบรรทุกกำลังพลทหารพรานของหน่วยเฉพาะกิจพรานดงพาพวกเราไปถึงหาดวนกร เวลาประมาณตี 4ทันทีที่ไปถึงกลิ่นอายความเค็มของน้ำทะเลได้โชยมา กลิ่นแบบนี้ผมไม่เคยได้สัมผัสมาก่อน อาจเป็นเพราะว่าบ้านของผมนั้นอยู่ที่ภาคอีสาน จึงไม่คุ้นเคยกับกลิ่นดังกล่าว ในขณะนั้นผมพยายามเพ่งมองที่มาของกลิ่น แต่ในที่สุดผมก็ได้มองเห็นที่มาของกลิ่นดังกล่าวนั่นคือ ท้องทะเลที่กว้างใหญ่ไพศาลหรือที่พวกเรารู้จักกันในนามอ่าวไทย น้ำทะเลส่องแสงประกายแวววาวสะท้อนเป็นแสงระยิบระยับเมื่อมันต้องกับแสงเดือนในยามค่ำคืน ในชีวิตของผมไม่เคยเห็นน้ำทะเล ผมมีอาการตื่นเต้นไม่น้อย แต่ยังไม่ทันที่ผมและพรรคพวกเดินตายจากค่ายปักธงชัยจะลุกขึ้นจากที่นั่งของรถบรรทุกโดยสาร มีเสียงตะโกนสั่งการจากตอนหน้ารถด้วยเสียงอันดังว่า พวกเรากองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ 958 อินทรีเหิน จะเดินทางต่อไปที่บ้านด่านสิงขอน เราจะไปตั้งฐานปฏิบัติการอยู่ที่นั่น ถ้าหากผมจำไม่ผิด เป็นเสียงของผู้กองสิงห์ ผู้บังคับกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ 958 อินทรีเหิน ผู้กองครับ แล้วหน่วยเฉพาะกิจพรานดงจะตั้งอยู่ที่ใดครับ ทหารพรานแดงสะพานควายหัวหน้าชุดจู่โจมที่ 4เอ่ยถามด้วยความสงสัย โดยเฉพาะกิจพรานดงจะตั้งอยู่ที่นี่ ผู้กองสิงห์ตอบคำถามของพี่แดง พร้อมกับชี้นิ้วมือขวาลงที่พื้นทรายบริเวณริมชายหาดวรรณกร ผมรู้สึกอิจฉากำลังพลของหน่วยเฉพาะกิจพรานดงเป็นอย่างมาก ที่มีบุญวาสนาได้อยู่ดูดดื่มกับธรรมชาติและท้องทะเลที่สวยงาม นับเป็นครั้งแรกของทหารพรานจู่โจมชค513ค่ายปักธงชัย ที่มีโอกาสมาปฏิบัติงานใกล้ท้องทะเล สรุปทหารพรานจู่โจมชค513ค่ายปักธงชัย มาเที่ยว หรือมาภารกิจใดกันแน่ มีคำถามเกิดขึ้นในใจของผมอีกแล้วครับท่าน ท่านผู้ฟังก็คงสงสัยเช่นเดียวกับผม เอาไว้ตอนหน้าผมจะมาเล่าให้ท่านฟัง แต่คลิปนี้ตอนนี้ จบตอนแล้วครับท่าน